นั่งมาเก้าปี ก็ไม่เคยทำ เก้าปีก่อนเขาวางรากฐานของประเทศ อีตอนเขาทำวางรากฐานของประเทศก็ไปดูอะค่ะ ในคลิปหรือว่าจะไปสัมผัสเองก็ได้หมด สดชื่นอีกต่างหาก
มันเกิดอะไร
เดี๋ยวนี้หลังเก้าปีมาแล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลแล้วเนาะ
ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่าง
ก็ต้องดูอะค่ะ ว่าเขาจะ
จะห้ามยังไงก็ไม่
ต่อยอดจากของเดิมยังไง
มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ
ดูคลิปเยอะๆหาความรู้เยอะๆนะจ๊ะ
จะบอกยังไง
เปลี่ยนรัฐบาลแล้ว
ก็ไม่ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอ ท่าทางมันคงจะพลารักเธอหมดใจ